ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ TAB Gamer ในเกม Buddy Law 2นะครับ วันนี้ผมก็จะใช้ Yugo ที่เป็นตัวหมาป่าสู้กับ Gado ที่เป็นตัวสิงโตนะครับ ไปเริ่มกันเลยครับ
The wolf, Gado the lion. Here we go!
มาแล้วครับ
Get ready. Fight!
แปลงร่าง มันสู้ยากมากครับ สิงโต สู้โคตรยาก ผมแพ้อีกแล้วนะครับ
Get ready. Fight!
ก็สรุปว่าผมแพ้นะครับ สู้ไม่ได้ ก็ ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ